คู่หูซิ่งเซิร์ฟสเก็ตคุณแพรวา นักเซิร์ฟสเก็ตทีมชาติ เรียกได้ว่า basic ครับ แบบนี้ผมทำมาตั้งแต่ตอนสองขวบ โหลสวัสดีทุกคน สวัสดี มันหู
คันหูไม่รู้เป็นอะไร
ขอต้อนรับนะฮะเข้าสู่ช่อง Tana and Everyhis เหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะฮะผมมีกิจกรรมไปชมร่วมกันนะครับเพิ่งอาบน้ำเสร็จเลยนี่ เช้าตรู่แบบนี้ฮะ พาทุกคนนะครับไปเล่นกีฬานะฮะกันเบาๆนะครับผมที่สยามพารากอนครับเขามีร้านไอ้นี่เปิดใหม่ครับร้านสเก็ตร้านสเก็ตครับผมเพิ่งเปิดเลยผมว่าจะไปเล่นหน่อยโชว์ฝีมือ เรียกว่าเทพเจ้าแห่งยุทธจักรนะฮะเซิร์ฟสเก็ตไทยแลนด์นะครับผมคือเมื่อกี้ตอนเริ่มคือแบบบอกว่าต้องรีบมากแล้วเพราะว่าตอนนี้สายแล้วสุดท้ายมีอะไรพูดเวิ้นเวิร์ไปเรื่อยเปื่อยนะครับโอเคเดี๋ยวไปขอเตรียมตัวนะครับแล้วเดี๋ยวรีบไปเจอกันที่นู่นเลย สวัสดี จ้ะ เอาละครับ และตอนนี้นะฮะเราก็ได้ออกเดินทางกันมาแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ระหว่างการเติมน้ำมันนะครับที่ ไม่ต้องบอกครับ ไม่ได้จะมาเติมน้ำมันเพื่อขายของครับ บอกเฉยๆครับ เติมน้ำมันครับ เพราะว่าน้ำมันหมดนั่นเองนะฮะเดี๋ยวนี้จะไปรับผู้สาวด้วยนะครับ คุณแพรวานะครับ คู่หูซิ่งเซิร์ฟสเก็ตคุณแพรวา นักเซิร์ฟสเก็ตทีมชาติหน้าหน้าหน้านะครับเดี๋ยวจะไปรับกันนะครับผม เดี๋ยวรอเติมน้ำมันเสร็จปุ๊บเดี๋ยวก็ไปรับคุณแพรวากันโคนและตอนนี้นะครับ ผมได้มาที่ เมอเมออยู่ที่บ้านของ เออกลับมาอยู่ที่บ้านของคุณแพรวานะครับ รอเขาแต่งตรงแต่งตัวอยู่นะครับนักกีฬาทีมชาติหน้าของผมเองนะครับผมเดี๋ยวรอสักครู่นะครับนี่มาแล้วมาดนักกีฬาถืออะไรออกมา คนแรกออกมา
อะไรคะ
คนแรกออกมา
น้ำ
อ้าว
ที่แหวไม่ได้หยิบบอลเลย
เอาไปหยิบบอลมา ไปแล้วครับ วิ่งดุกดิกดุกดิกไปแล้วครับให้ดูเต็มๆครับ เดินถือบอร์ดเท่ๆมา เท่ขนาดไหน มาแล้วครับห้าสี่สามสองหนึ่งมาแล้วครับ <laughs> อ่า ตอนนี้มาอยู่บนรถเรียบร้อยแล้วนะฮะทานข้าวเช้านะครับ
คะ
เสริมพลังนะครับ ในการไปไถสเก็ตให้ร่วงวันนี้นะครับ
ปากซีดมากเลยอะ
เดี๋ยวให้เขาเติมให้ อ่ะ อยู่เฉยเติมสีแดงให้หน่อย
หน้า หน้าหนูโทรม
เรียบร้อย ไม่โซมหรอกแต่งหน้ามาเต็มที่แล้วนี่จบ
รอจังเลย
<laughs> รออย่างกับเทพบุตรโอเคป้าเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลยทำไรอ่ะ โชว์กินข้าวเช้าเหรอ
แล้วปิดยังไงไม่มีมือแล้วหิวข้าว
อ๋อโอเคเดี๋ยวปิดให้ไป อ่า ตอนนี้นะครับ เรามาถึงที่พารากอนแล้วนะครับ แต่ว่า
อะไร
แก
อะไร
ฉันรอนานแล้ว
ปัดขนตาอยู่
อ่ะเดี๋ยวรอปัดขนตาสักประมาณสามชั่วโมงเราเจอกันนะครับ
Three hours later.
แล้ว
ใจสมาแป๊บนึง
ใช้อะไรนะ
มา
ใช้สมาเหรอ
สมา
ต้องบอกก่อนว่าตรงที่ผมมาถ่ายเนี่ยด้วยความที่สัญญาณมันเยอะไปหมดเลยนะครับไม่งั้นรถไฟฟ้าหรือว่ามันรบกวนมากผมก็เลยว่าใช้ไมค์ของไวเลสไม่ได้เพราะนั้นจะต้องใช้ไมค์หัวกล้องต้องขอโทษทุกคนที่ระบบเสียงอาจจะไม่ดีนิดนึงนะครับผมแต่ผมจะคอยตะโกนพูดเอาให้ได้ยินอ่ะไปดูเด็กนี่เล่น
เฮ้ยทำไมคุณเก่งอ่ะ
ต้องบอกว่าเดี๋ยวมีอาจารย์ที่จะมาสอนให้นะครับอาจารย์เป็นอาจารย์ที่เคยสอนอยู่ที่ Flow House ครับ
แล้ววันนี้มันต้อง
Flow House อ่ะ
ใช่ไหม
เอออย่างนั้นใช่ต้อง เปิดตัวอาจารย์ครับอาจารย์เป๊กครับผม อาจารย์เป๊กนะฮะก็เป็นผู้เชี่ยวชาญในการรีวิวอาหารครับ
ไม่ใช่เป็น beauty blogger
<laughs> วันนี้ครับเขาเป็น pro skater นะครับจะมาช่วยสอนวิธีการเล่นเซิร์ฟกันนะครับ หลังจากที่ไปลองมาแล้วนะครับก็แนะนำนะฮะคนที่มาเล่นก็ควรเตรียมอุปกรณ์มาหมวกที่กันข้อมือศอกสนับเข่านะฮะเพื่อป้องกัน การบาดเจ็บนะครับผมต้องบอกว่าอันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมได้มาขึ้นอะไรพวกเนินๆพวกนี้นะครับเดี๋ยวอาจารย์ก็สอนวิธีการขึ้นและลงแล้วก็การม้วนตัวลงมานะครับไปครับ
ก่อนที่จะขึ้นให้เตรียมตัวย่อ พอขึ้นไปเสร็จยืด แล้วลงมาย่ออีกที พอจังหวะยืดเสร็จอ่ะให้เราบิดตัว
หมุน
แล้วก็มองย้อนกลับมาทางที่เราจะไป มันจะเหมือน turn ครึ่งวงกลม
ครับ
อย่างนั้นเลย
อ่า ปั๊มไปปั๊มไป
ปั๊มน่ารักมาก
ย่อยืด เป็นไง
คือเมื่อกี้ถ้าไม่มีพี่เป๊กก็คือ
ล่วงอยู่แล้ว
ปั๊มปั๊มปั๊มอาจจะไม่ใช่ทางหนูอันเนี้ย
อีกทีนึงลองอีกทีนึงไปลองอีกทีนึงไถไปไถไป
พยายามทิ้งขาหน้าตลอด ทิ้งน้ำหนักเท้าหน้าตลอด
นี่แหละนี่แหละ ไปซะแล้ว ไปหวัด
君の虜になってしまえばきっと。
ไปครับหลังจากที่เมื่อกี้ทำท่าอย่างเซียนบนแรมเล็กๆไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปยึกยักกันแรมยึกยัก
เอา
นี่ดูแล้วเป็นตัวอย่างนะ เรียกได้ว่าเบสิกครับ แบบนี้ผมทำมาตั้งแต่ตอนสองขวบตอนนี้สามสิบแล้วลืมหมดแล้วครับ
ถ้าเล่นเก่งก็จะเป็นแบบเมื่อกี้ แต่ถ้าเล่นไม่เก่งก็จะเป็นแบบก่อนหน้านี้ กลัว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 
ไปเล่นรถไฟเหาะนะ
สูงมากใจ
มืดมืดมืด
ก็ยังไม่ได้
ดูแล้วทำตาม Watch and learn มองนู่น มองนู่น
เวลาเขาเขาบอกว่าเมื่อกี้ที่พี่เป๊กทำก็คือต้องชี้ไปด้วยใช่ไหมคะ
พี่ลองวางเท้าไม่ได้
เขาชี้แล้ว หรือว่าถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นก็จะ
เชิญไหม
แบบกอซิลล่า คุณชี้ด้วยชี้ด้วย
เฮ้ยเห็นไหมมาเลย
มีมีชี้อะไรอย่างงี้ด้วยเหรอ
ฮะ
ไม่ว่าชี้ปุ๊บมาเลยเห็นไหมนี่ย่อยืดย่อเธอไปเธอไปนี่มาแล้วนั่นแหละนั่นแหละ
กระจอกเปล่า
จอกบอกเจ๋งอยู่แล้ว
ใช่
ไม่ล้มหัวฟาดนะไม่เอานะมันเร็วนะระวังนะเออนั่งไว้นั่งไว้เออได้อยู่ได้อยู่
คำเตือน
คำเตือนอย่าเล่นโดยไม่มีผู้ปกครอง กางเกงหนูตูดถลอกยัง
มองที่จะไปมองที่จะไปเออนั่นแหละ
เจ็บไหมเจ็บไหม
ยังมีแรงเหลือ
คางแตกค่ะบอ
ย่อยืดย่อ
โอ้จบแบบตั้งใจอ่ะ
จริงด้วยนี่
จะ trick board อยู่แล้วจะ trick board อยู่แล้วเมื่อกี้ ล้าวเฟลพอแล้วครับโอ้โห
เจ็บไหม
กระจอก
จอกบอกเจ๋งเราอะ
จอกบอกเจ๋งอันเนี้ยไม่ได้เจ็บที่แบบ หัวพงกอ่ะ
หัวโขกปะ
ไม่โขกนี่ไปให้พี่เป๊กก็สอนยึกยักยึกยักด้วยกับ back to basic ดีกว่าตอนนี้ด้วยความที่อะไรยากยากเนี่ย
อันนี้มัน advance ไป
เกิน advance กันไปไปเล่นกรวยดีกว่า
ไม่ได้เกร็งคอเลยจังหวะกระตุกอะไร พรุ่งนี้อาจจะปวดคอนิดนึง
อ้าวที่หาหมอกายภาพมาสิบครั้งหายแล้ว
โอ้ยไปเล่นกรวยดีกว่าไปเล่นกรวยกันกรวยกรวย
เล่นอะไรนะ อ๋อ
กรวยกรวย เขียวเลย บวมเลยอ่ะ
บวมเลย
ใครทำครับ
ทำตัวเอง บอกว่าโทษหน่องบอกว่าโทษหน่อง
ไป ไป
กูจะตายไหม
โอ้เริ่มแดงแล้วครับตอนนี้พอผ่านไปสักสองชั่วโมงก็จะเริ่มปูดขึ้นมาอีกสองขั้นแล้วสักพักหนึ่งเนื้อก็จะเริ่มปริออกมาแล้วขาจะเริ่มขาดออกไป โอเคครับก็วันนี้น่าจะสนุกกันพอสมควรแล้วนะครับเจ็บตัวพอสมควรแล้วนะครับได้เวลาแก่การไปพักผ่อนทานอาหาร เอาไปโรงพยาบาล โรงพยาบาลดูแลขาที่ปริออกนะครับ
ขอบคุณวันใหม่ด้วยนะคะ
ที่ให้ยืม
สำหรับอุปกรณ์ safety
ใช่ที่เก็บของวันใหม่เลยก็ใครสนใจก็มาได้นะครับตรงนี้ที่ลานน้ำพุครับพาร์คพารากอนนะครับผมก็จะมีขายของนู่นนี่นั่นน้ำเนื้ออะไรฮะก็แวะกันเข้ามาได้สนุกสนานมากเขาก็จะเปิดจนถึงประมาณกลางเดือนพฤษภาครับผมก็เดี๋ยวลองมาดูกันได้นะครับผมสนุกแน่นอนถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะแบบคนไม่เยอะนะช่วงกลางวันเนี่ยคนจะไม่เยอะเพราะว่าแดดมันจะค่อนข้างจะแบบตกใส่หัวหน่อย
ได้พอดี มี แต่ถ้ามาช่วงตอนเย็นกลางคืนเนี่ยจะมีดีเจสุดหล่อเขาเปิดเพลงนะ
อ๋อ ชื่ออะไร
กับ
ไม่เขามี เอ เค เอ เขา
ไม่รู้
อ้าวเมลโหมดไงกับเมลโหมดเนี่ยแต่กล้องของเรานั่นเองนะฮะใช่เขาจะมาเปิดเพลง
เมลโหมด เปิดทุกวันไหนนะคะ
เป็นรอบฮะ
อ๋ออาจจะเจอหรืออาจจะไม่เจอก็ได้นะฮะ
ใช่ครับ
ถ้าคุณโชคดีก็จะได้เจอ
เนี่ยกล้องถ่ายอยู่
แล้วแต่เขาจ้างฮะ
ใช่แต่กล้องสุดหล่อของเรานะฮะดีเจเพลงโอเค วันนี้พอเท่านี้
ครับ แหมทำมาเจ็บแกไม่ได้
สวัสดีจ้ะ
ปูดแบบฉันนะ
ทุกคนบ๊ายบาย
ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้แผลหนูด้วย
มาอีกไหมมาถ่ายอีกไหม
โอ้ยมาแล้วเจ็บตัวเปล่า มันแบบเหมือนตาตุ่มอีกอันเลยอ่ะแฟน
ลืมขอบคุณครับอาจารย์ครับผมอาจารย์ที่มาให้ความกรุณามาสอนในวันนี้ครับผมวันนี้ผมเจ็บตัวขึ้นเยอะนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจนะพี่เป๊กเป็นครูสอน Surfskate นะครับไปติดตามได้นะครับผมที่ ไอ จี นี้นะครับผมขึ้นไว้ให้ครับไซโฟเป๊กนะครับโอเคเดี๋ยวขึ้นไว้ให้ ขอบคุณครับ บ๊ายบายบ๊ายบายนู่นด้วย